สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ Not Sound Audio สุรินทร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ บ้านปรีงนะครับผมตำบลตะอองอำเภอเมืองนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะครับวันนี้ ผมมาแนะนำร้านลำโพงคุณภาพ อีกหนึ่งร้านนะครับนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของอยู่ไหมครับผม นะครับและลำโพงคุณภาพนะครับอีกหนึ่งร้านนะครับแนะนำนะครับผม นะครับเป็นร้าน แจ็คซาวนะครับผม ดอกลำโพงแจ็คนะครับแจ็คซาวแม็กนะครับผม นะครับนี่เป็นออฟฟิศแกนะครับผม เจ้าของไปไหนนะครับ อยู่ไหมเนาะครับผม นะครับนี่ อันนี้จะเป็นดอกสิบนิ้วนะครับผม เป็นดอกสิบนิ้วนะครับตัวนี้ เป็นของทางร้านแกนะครับผม นี่ก็จะแปดนิ้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างในนะครับผม สุดยอดครับ โอ้โห อันนี้ก็จะมีดอกซ่อมมานะครับผมนะครับรับซ่อมนะครับเป็นดอก พี อาร์ นะครับ อ่าเจ้าของนะครับหายไปไหนไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมก่อนเนาะครับผม โอ้โห เป็นดอก หกจุดห้า นิ้วนะครับนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นดอกซับนะครับดอกซับบลูทูธนะครับผมตัวนี้ เป็นดอกจุด หกจุดห้า นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นดอกสิบแปดนิ้วตัวนี้น่าจะเป็นของลูกค้านะครับน่าจะลูกค้าเอามาซ่อมนะครับผม นะครับสิบแปดนิ้วตัวนี้ ทางร้านของแกนะครับผม ตัวนี้ก็ น่าจะกำลังขึ้นงานนะครับ ของแบรนด์แกนะครับผมตัวนี้ นะครับ กำลังจะตั้งโครงนะครับตั้งศูนย์นะครับแม่เหล็ก นะครับผม น่าจะเป็นของทางร้านแกนะครับตัวนี้ นะครับผม ก็มีทั้งดอกกลางแจ้งรถยนต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นดอกรถยนต์นะครับผม นะครับ สุดยอดครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นมิดโลด้วยครับตัวนี้ผ้าแบบนี้น่าจะมิดโลนะครับ นะครับของทางร้านแกนะครับ ก็จะมีแบรนด์ตัวเองนะครับดอกแจ็คนะครับผม อาจารย์แกรับทำหมดนะครับผม เจ้าของมาแล้วครับเจ้าของ ตัวนี้เป็นไว้สี่นิ้วนะครับผม นะครับอาจารย์แกรับซ่อมนะครับ ก็มีดอกของทางร้านนะครับผม นะครับสนใจสั่งมาได้นะครับ ครับเจ้าของครับสวัสดีครับผม
คาราบาวครับ
สุดยอดครับขอบคุณครับ อ่าเป็นดอกลำโพงของตัวเองเนาะครับอาจารย์
ครับ
รับทำนะครับผมรับประกอบนะครับ
รับประกอบรับซ่อมครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ครับ
นะครับผม
เอฟ ซี Not Sound นะครับ เอฟ ซี Jack Sound นะ
นะครับวันนี้มาบุกทางออฟฟิศแกเลยนะครับ
โรงงานเล็กๆครับ
นะครับผม โรงงานเล็กๆแต่ดอกลำโพงนี่ทั่วประเทศแล้วครับตอนนี้
หายไปนาน ครับหลังจากโรงงานไฟไหม้เพิ่งจะมีงานครับ
นะครับผม
อะไรเพิ่งเข้า
อันนี้ก็เป็นดอก หกจุดห้า นะครับตัวนี้
จุดห้าบลูทูธ
บลูทูธนะครับผม อาจารย์รับทำทั้งกลางแจ้งรถยนต์เลยนะครับ
ใช่ครับ
นะครับผม เป็นของ
ตู้บลูทูธก็รับครับ
<laughs> นะครับเป็นของแบรนด์ตัวเองเลยเนาะ
ครับผม
นะครับทางกลางแจ้งรถยนต์
อันนี้ก็ตัวอย่างไม่มีครับอันนี้มีแค่บางรุ่น
นะครับ
ก็จะมี
มีสัก รุ่นสองรุ่นนะครับ
นี่ครับ แปดนิ้ว
ครับดอกอู้แม่เหล็กนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ
แปดนิ้วนะครับผมตัวนี้
แปดนิ้วสำหรับคนที่ไม่ชอบตู้ใหญ่หรือจะเอาไปทำ แนวเสียงกลางรถยนต์หรือมิดโลก็ได้ครับ
โอ้โหแม่เหล็กใหญ่มากครับตัวนี้
ถ้างานกลางแจ้งก็รับประกอบครับจะเปลี่ยน
ตัวนี้ไว้กี่ครับ
ไว้สามนิ้วครับ
ไว้สามนิ้วถ้าสเปคนี้มันตกดอกเท่าไหร่ครับตัวนี้
ไม่ได้ ถ้าเป็นส่วนในของรถยนต์จะมีประกันก็ตกอยู่คู่สี่พันครับ
คู่สี่พันนะครับผม
ครับแต่ถ้าเป็นของกลางแจ้งมันจะสกรีนต่างกันครับ สกรีนเป็นแจ็ค ถ้ารถยนต์จะเป็นประกันครับแจ็คแจ็ค
นะครับ
car speaker โมแต่ถ้าเป็น ในส่วนของกลางแจ้งจะเป็นแจ็ค professional
ครับผม
นะครับ ตัวนั้นจะไม่มีประกันนะครับพังก็ มีอะไรซ่อมให้
ประกันกี่ปีครับอาจารย์
ถ้าเป็นรถยนต์ประกันตลอดชีพครับพังกี่รอบก็ได้
ถ้าเป็นรถยนต์ประกันตลอดชีพนะครับส่งมาก็เคลมฟรีเลยนะนะครับผม
ครับ เคลมฟรีครับ ใช่ครับไว้ไหมนะครับ
ไว้ไม่นะครับ
รับประกันในตัวไว้แต่ถ้า
เดี๋ยวผมขึ้น Facebook อาจารย์ให้นะครับผมส่วนถ้าไหนสนใจนะครับทักแชทอาจารย์มาเลยนะครับผม
ใช่ครับ ครับผม
รับซ่อมนะครับรับซ่อมกลางแจ้งรถยนต์นะครับ
ซ่อมแล้วก็งานประกอบครับ
หรือแม้จะเป็นก็ งานประกอบนะครับของทางร้านอาจารย์แกนะครับผมตอนนี้ มีทุกรุ่นนะครับอาจารย์สิบ
มีทุกคนครับ
ตั้งแต่ หกจุดห้า
สั่งประกอบได้ครับตั้งแต่
นะครับ
หกจุดห้า ครับ
หกจุดห้า นะครับ ยี่สิบเอ็ด ก็มีนะครับผม
หกจุดห้า นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับสูงสุดตอนนี้ ยี่สิบสี่ นิ้ว
ยี่สิบสี่ นิ้วครับสูงสุดนะครับผม
อะไรยังไม่ครบแต่ก็สามารถทำได้
นะครับผม สนใจก็ทักแชทมานะครับ
อันนี้ก็เป็นงานเตรียมขึ้นอะไรเพิ่งเข้า
นั่นดิ
ชุดแม่เหล็ก
ตัวนี้ก็รอ อะไรมาก็ขึ้นโครงแล้วนะครับตัวนี้
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นทางด้านรถยนต์นะครับสเปคนี้
ใช่ครับรถยนต์อันนี้โมจากซับ นะครับจากซับเป็น mid low
จากซับเป็นมิดรูนะครับผม
ใช่ครับเป็นไว้คู่
นะครับไว้คู่
ครับ
ตัวนี้ถ้าสั่งอาจารย์ประกอบนะครับสเปคนี้เลย
สเปค
มือหนึ่งนะครับมือหนึ่งคู่นี้นะครับ
สเปคนี้มือหนึ่งคู่ แปดพันห้าร้อย ครับ
คู่แปดพันห้านะครับ
ครับไว้ไหมไว้พังเคไม่ฟรีครับ
เคไม่ฟรีนะครับผมตัวนี้สเปคนี้เลยเด้อครับแม่เหล็กสองชั้นนะครับผมไว้คู่
ใช่ ใช่ครับ ถ้างานโมก็อยู่ สามพัน ต่อคู่ครับ
นะครับถ้างานโมนะครับผม
นะครับ
ตัวนี้
ลูกค้ามีโครงมีแม่เหล็กมาให้ครับเปลี่ยนเฉพาะชุดบนอยู่ สามพัน ต่อคู่
นะครับผมสายที่อาจารย์แจ้งเนี่ยนะครับ ตัวนี้โอ้วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม
เป็นแนวมิดโล
วันนี้มาทาง บุก ออฟฟิศเลยนะครับวันนี้
นัดกันไว้นานแล้วครับ
นะครับ ว่างนะครับว่างพอดีครับผม
นะครับนัดกันไว้นานแล้วครับ
นัดไว้ตั้งแต่ เป็นเดือนนะครับตอนนี้
ใช่ครับไป อยู่ชลบุรีมาช่วงอะไรไม่มี
นะครับ อะไรนะครับ
นะครับ
ได้ยินข่าวว่าโรงงานอะไรไฟไหม้นะครับผม
ใช่ครับตอนนี้อะไรทยอยเข้าแล้วครับ
นะครับก็ น่าจะโอเคแล้วนะครับผม
ถ้าตัวไหนที่ ไม่เป็นสเปคเดิมก็จะเป็น จะทำเป็นรุ่นใหม่ไปเลยครับ
นะครับ
เพราะว่าบางทีโรงงานไม่ได้นำเข้าสเปคเดิมครับพวกไว้อะไรนะ
นะครับอาจจะมี
ใช่ครับเป็นตัวใหม่
ตัวใหม่มานะครับผม ตัวนี้แม่เหล็กนะครับ สิบแปดป่ะครับอาจารย์หรือ
แปดครับสิบแปดไว้สี่
สิบแปดไว้สี่นะครับตัวนี้
ใช่ครับ สิบสองไว้สี่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าสั่ง
ใช้ แม่เหล็กตัวนี้เลยเนาะแต่โครงสิบสอง
ใช่ครับ ใช่ครับโครงสิบสอง
นะครับแล้วแต่ ใครจะท่านไหนจะสั่งมานะครับผมทำให้ได้หมดนะครับ
ใช่ครับสิบสองตอนนี้ก็ไว้สี่ครับ
สิบสองไว้สี่นะครับ
สองไว้สี่เป็นเสียงกลาง
แม่เหล็กสิบแปดนะครับผมแม่เหล็กนี่รุ่นนี้นะครับ
ใช่ครับ
ใหญ่มากครับผมตัวนี้
ตอนนั้นก็เป็นโครงครับให้ลูกค้าเลือกเวลาลูกค้า
นะครับนี่
ใช่
มีทุกรุ่นนะครับผมตั้งแต่ หกจุดห้านะครับ
เวลาลูกค้ามาเทียบก็จะให้เทียบโครง
จนถึงยี่สิบสี่นิ้วนะครับผม
ใช่ครับ
มี power เป็นแบรนด์เต็งด้วยนะครับอาจารย์
มีครับมี
power รถยนต์นะครับ
ใช่ครับ รถยนต์ดอกรถยนต์
นะครับมีหมดครับผม
ทั้งปรีก็มีครับ
ครบนะครับฟรีหมด ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเคครับอาจารย์นับติดต่อได้ทางไหนบ้างครับผม
ติดต่อก็ทาง Facebook ครับ
Facebook นับเดี๋ยวผมขึ้นให้เนาะ
ครับแจ็คซาวแม็กครับภาษาอังกฤษ
เบอร์โทรละเบอร์โทรละครับ
เบอร์โทรศูนย์หกห้าครับ
เบอร์โทรศูนย์หกห้า
เก้าสองแปดครับ
เก้าสองแปด
เจ็ดแปดห้าสาม
เจ็ดแปดห้าสามนะครับโอเคครับลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ใช่ครับ